เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่ามันลงยังไง มันมีอะไรบ้างที่ต้องลงที่ต้องรู้นะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของวันนี้เลยก็คือ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าผมตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย แล้วผมทำงานยังไงทุกคนจะได้เข้าใจนะครับว่าอ๋อจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากเลย มันใช้เวลาแค่ไม่ถึง 1 นาที เราก็หาเงินหารายได้เสริมได้แล้วนะครับ ยอดที่ได้มาก็คือการที่เราลงคลิปสม่ำเสมอนะครับ แล้วมาดูว่าไอ้ที่ผมลงสม่ำเสมอเนี่ยมันใช้เวลานานไหมหรือว่ามันใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้คือผมเพิ่งตื่นเช้ามานะ ก็จะทำงานแล้ว เดี๋ยวไปดูซิว่าผมทำงานยังไงนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการลงคลิปของผมในฉบับแบบง่าย ๆ เลยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว Shopee นะครับ เราก็เข้าไปที่รูปคนตรงนี้นะ ด้านบนนี้นะครับปึ๊บ อันนี้เป็นของแฟนผมนะครับ เห็นไหมเพิ่งจะเริ่มทำนะครับ เมื่อวานได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการลงคลิปนะ อันนี้ก็คือเป็นมือใหม่เหมือนกันเพิ่งทำนะครับ แล้วก็ยังไม่มีติ๊กทองด้วยเห็นไหมแต่เรามาดูผมก็จะร่างไว้แบบนี้กันนะครับ เห็นไหมเนี่ยเราจะได้ทำงานได้ทุกที่ ขออภัยในความแบบเรียวๆด้วยนะมันไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ถือให้ดูแบบนี้เลยแล้วก็เลือกมาหนึ่งคลิปนะครับ ผมจะเลือกสมมติว่าเป็นตัวนี้เนาะเครื่องทำน้ำเต้าหู้นะครับ เห็นไหม เป็นคลิปที่เสร็จแล้วนะ อันนี้คือเป็นคลิปที่ลงจาก TikTok นะครับ แล้วเราก็สามารถเอามาลงที่นี่ได้นะครับ แล้วก็กดถัดไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เขียนแบบนี้เลยเห็นไหม อันนี้คือแฟนผมก็จะเขียนเราแล้ว ใช้ดีทำง่ายทำได้หลายเมนูนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะทุกคนแฮชแท็กต้องใส่นะครับ ทุกครั้งนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเพิ่มตะกร้าตรงนี้นะ แตะตรงนี้ ตะกร้าเนี่ยเราสามารถไปเพิ่มเอามาได้นะทุกคนจากการถูกใจหน้าตัวหน้าช็อปนะทุกคนก็คือหน้าคำสั่งซื้อปกติอย่างนั้นเนี่ยเคยเพิ่มมาแล้ว ผมก็จะพิมพ์แค่คำคร่าวๆเลยอย่างเช่นคำว่าโยเทคไปเลยแล้วกัน อันนี้ครับก็จะขึ้นมาเห็นไหมผมเคยเพิ่มมาแล้ว ก็กดเพิ่มตรงนี้จึ๊บนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น แค่นี้แล้วกดโพสได้เลย นี่เห็นไหมอัปโหลดเสร็จนะครับ คลิปก็จะมาอยู่หน้านี้ของเรา แล้วแค่นี้เราก็สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือ Shopee ในหน้า Affiliate นะครับ รับเงินยังไงนะครับ ก็จะให้ดูตรงนี้นะ เวลาเราเข้ามาเช็คก็เข้าตรงโปรแกรมแบบนี้นะครับ อันนี้คือเมื่อวาน ว้าว วันที่ 27 ได้ต้อง 300 นะครับ ทุกคนเห็นไหม นี่คือของแฟนผมนะ ได้ต้อง 300 เลยนะครับ เดือนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนาะเข้าไปดู เราก็เช็คได้นะรายเดือน กดตามผมได้เลยปุ๊บ ว้าว3,900แล้วนะ เดือนนี้นะครับ โอ้โหเยี่ยมเลยนะครับ นี่เขาแบบว่าแฟนผมก็จะเป็นแบบว่าลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ตามสไตล์เนาะเขาก็แบบชิลๆนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการลงคลิปนะครับ ใครไม่เข้าใจก็สามารถดูซ้ำๆมีวิธีการแค่นี้เลยนะครับร่างไว้นะครับ อย่าลืมนะร่างไว้เลือกคลิปที่ใช่ปักตะกร้าและพิมพ์คำอธิบายแล้วก็แฮชแท็กแค่นี้นะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ ทุกคนอันนี้ก็คือยอดให้ดูกันสดๆเลยนี่ ตัวนี้ ไอไปไหนแล้ว นี่นะครับ ยอดนี้อันนี้ให้ดูเรียวๆ ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ทุกคนยังไม่ได้ลงตัวรับเงินเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ลงเลย เงินยังค้างอยู่เลยนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังเริ่มต้นแล้วก็งงว่ามันคืออะไรมันคือการทำนายหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้รายได้ก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปกรอกข้อมูลตัวนี้ให้เรียบร้อย อันนี้คือยังไม่ได้กรอกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนนะครับ ว่าเราจะกรอกข้อมูลรับภาษีเนี่ยรับใบเสร็จรับเงินเนี่ยทำยังไงนะครับ เห็นไหมครับว่าการลงคลิปเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ มันยากตรงไหนรู้ไหมผมจะพูดให้ง่าย ๆเลยนะครับ มันยากที่การนำเสนอคลิปวิดีโอ เหมือนเช่นตอนนี้นะครับ ที่ผมออกมายืนพูดแบบนี้ กว่าผมจะมีความกล้าเท่าวันนี้นะครับ ผมก็ผ่านจุดที่แบบขี้อายขี้เขินมาเหมือนกัน ทุกคนเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ความยากไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนการทำความยากอยู่ที่ก้าวแรก เรากล้าออกมาถ่ายคลิปแบบนี้ไหม ถ้าเรากล้าออกมานะครับ ที่เหลือมันง่ายหมดแล้ว สิ่งที่ยากคือการถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ ทุกคนมันคือการถ่ายคลิปแบบนี้ แค่นี้เองนะครับ ถ้ากล้าถ่ายคลิป การตัดคลิปก็เป็นเรื่องง่าย การเข้าใจระบบก็เป็นเรื่องง่าย การลงคลิปก็อย่างที่ผมสอนทุกคนไปนะครับ มันลงง่าย แต่จุดที่ยากที่สุดคือจุดที่เราไม่กล้าถ่ายคลิปตัวเองลงช่องตัวเอง เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับกล้าออกมาถ่ายคลิป รับรองว่าปังแล้วก็มียอดแน่นอนครับนายหน้าทำง่าย ขอแค่ถ่ายคลิปแค่นี้เองครับ